สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกันเดิกๆเติบแล้วเนาะค่ะ <laughs> พอดีกำลังกินข้าวแลงแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อันอยู่บ้านปู่บ้านย่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> สวัสดีสุผู้สุคนเนาะค่ะตอนนี้อันอยู่บ้านปู่บ้านย่าเนาะค่ะ อยู่อิตาลีเนาะค่ะพอดีมื้อเช้านี่ มากะทันหันเนาะค่ะบ่ทันได้ตั้งตัวพอดีย่าเข้าโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะแต่ว่าย่าก็ไคแหน่แล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ ก็เฮาก็เลยมากะทันหันเนาะค่ะ <laughs> แต่ว่าก็อยู่นี่เนาะค่ะอยู่อิตาลีก็ยังหนาวคือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่า <laughs> ดอกไม้เนาะค่ะอันเห็นดอกไม้มันเริ่มออกแล้วอันขี่รถมาข้างถนนเนาะค่ะเห็นดอกไม้ประเทศอิตาลีเริ่มออกแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นอันสิพาไปออกไปชมดอกไม้กันเนาะค่ะเนาะแต่อันบ่ฮู้ดอกว่าดอกอิหยัง <laughs> อันก็สิพาไปเบิ่งในถนนหนทางอิหยังแบบนี้ล่ะเนาะค่ะ ค่ะเป็นจั่งใดกันค่ะสบายกันดีบ่สุผู้สุคน ทางไทยสวัสดีเนาะค่ะเนาะสบายดีบ่ทางลาวแล้วก็ทางยุโรปสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ทางออสเตรเลียนำเนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วก็ทาง USA นำเนาะค่ะเนาะทางสหรัฐอเมริกาเนาะค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ ค่ะอัน ก็คือว่าล่ะเนาะค่ะมื้อนี้อันมาอิตาลีกะทันหันเนาะค่ะเพราะว่าอันย่าเข้าโรงบาลเนาะค่ะ ก็เลยพากันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมา <laughs> เนาะค่ะก็ นี่ก็เลยกำลังเมี้ยนกันกินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแต่ว่าย่าก็ยังนอนอยู่โรงบาลอยู่เนาะค่ะเพราะว่าหมอให้ออกบ่ทันได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> อัน อิหยังล่ะอันก็ เนาะ อัน มื้อนี้อันมาอันก็สิอันนั้นเนาะค่ะอันสิเอาอันนี้ วิวข้างถนนเนาะค่ะวิวภูเขาข้างถนนช่วงที่อันอยู่ แล่นรถอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะอันถ่ายมาฝากเพื่อนๆกันจักนิดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะแล้วก็อันมาฮอดเรือนเนาะค่ะบ่ทันได้เปลี่ยน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันมาฮอดเรือนบ่ทันได้เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าอยู่เนาะค่ะ ปู่วัดความดันให้คุณสามีเนาะค่ะให้ลูกชายเพิ่นเนาะค่ะ <laughs> แล้วก็วัดให้อันนำเนาะค่ะพวกอิหยังสิอันบ่รู้ดอกวัดความดันความหยังนี่แหละแบบการเต้นของหัวใจอิหยังแบบนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> อันบ่ค่อยรู้เรื่องนี้เนาะค่ะ อันก็สิเอาพอดีสามีแอบถ่ายเนาะค่ะตอนนั้นอันก็สิเอาอันนั้น อันสิเอามาลงนำในท้ายคลิปนี่แหละเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ก็เป็นตาหัวเราะเนาะค่ะเพราะว่า ช่วงที่ปู่เพิ่นวัดให้อันเนาะค่ะเนาะ คือเพิ่นวัดให้เพิ่นปู่วัดเองเจ้าของแล้วก็ปู่วัดให้คุณสามีก็คือว่า เขาวัดละมันขึ้นตัวเลขมันขึ้นซุคนเนาะค่ะแต่ว่าวัดให้อันเนาะค่ะอันวัด5-6รอบ เส้นมันก็ตรงเส้นมันก็ตรงคือเก่า <laughs> ก็เลยกันว่าอิหยังฉันก็ยังหายใจอยู่เป็นหยังเส้นคือตรงเส้นคือตรงแบบนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ว่าคิดว่าล้อเจ้าของเนาะบัดนี้โดนไปเจอว่าวัดเอาวัดไปวัดมาล่ะโอ้เอาไปเอามามันขึ้นพากันโอ้ดีใจ <laughs> เนาะค่ะอันก็สิเอาคลิปนี้มา ใส่ไว้นำหลังนำเนาะเอาหมายถึงว่าเอาวิดีโอนี้มาใส่ไว้แนบกันไว้นำหลังนำเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้อันก็มาทักทายเนาะค่ะเพื่อนๆซุผู้ซุคนเนาะ จั่งใดอันก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆซุผู้ซุคนที่เข้ามาให้กำลังใจอันเนาะค่ะแล้วก็คอมเมนต์อันโดยตลอดมาเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันก็สิพยายามตอบกลับสู่คอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ อันว่างยามใดอันก็สิฟ้าวตอบกลับยามนั้นเนาะค่ะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ เดี๋ยวอันสิเอาอันนี้เนาะ เอาตอนที่อัน ถ่ายคลิปช่วงแล่นรถมาใส่แหละให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเบิ่งนำกันเนาะค่ะช่วงคลิปภูเขาอิหยังแบบนี้เนาะข้างถนนอิหยังน้อยๆเนาะค่ะภูเขาทะเลสาบอิหยังแบบนี้น้อยๆเนาะค่ะบ่หลาย
Come adesso?
<laughs>
Non ho capito.
Qui c'è scritto. Minchia, non segna.
<laughs>
Ah.
Oh, it's funny. What's wrong? Come, come, come.
Darling, can you sign me this paper, darling, this contract, you know? Your last wish.
It's funny. I think you have to do this for me, darling. <laughs> What's wrong?
Ma che non è possibile.
But the try, you can try again. What why not work with me? You see?
Che cos'è?
<laughs>
Non è possibile.
I
Che lei non segna?
And you?
È strano.
I try to be.
Devi schiacciare. So, vai. I'm sorry for you, darling. Oh, no.
Ah, adesso 99, è buono, buono.
Very good, darling.
<laughs> Take long time.
Wow. We find gold in your blood, darling.
Ja, finalmente.
Oh God. I want to give up there in the bed. ค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะสำหรับการรับชมวิดีโอเนาะค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคนเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้อันเนาะค่ะ จั่งใดก็พ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะ รักษาสุขภาพเนาะค่ะ สุผู้สุคนขอบคุณค่ะ เนาะ ก่อนอันสิไป <laughs> เว้าแหน่น้อยๆเนาะค่ะ เดี๋ยวก่อนอันสิบ๊ายบายเนาะค่ะ เว้าแหน่น้อยๆ <laughs> มาอิตาลีเทื่อนี้แล้วเนาะค่ะ บ่ได้ถือกินควันยาสูบเนาะค่ะ เพราะว่า <laughs> ย่านอนอยู่โรงพยาบาล <laughs> เพราะปกตินี่ อันมาได้ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปนี่เนาะค่ะ สิเริ่มคันละ คัน คัน บัดทีนี้ 2 มื้อ 3 มื้อผ่านไปหน้าก็สิเริ่มนะ ถือควันยาสูบแล้วก็สิเป็นรูๆเขียวๆอิหยังไปเนาะค่ะ หน้าก็สิ <laughs> ดำๆ แฮ่งดำอยู่แล้วเนาะค่ะ มันแฮ่งดำไปต่อแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มีเท่านี้ล่ะค่ะ <laughs> มื้อนี้มาฮอดบ่ได้กินควันยาสูบยาเนาะค่ะเนาะ โอ้ย หายใจสะดวกนำเนาะค่ะ เพราะย่าบ่ได้สูบ บ่ได้เว้าพื้นย่าเนาะค่ะ อันนี้เว้าความเป็นจริง ย่าบ่ได้สูบยาสูบธรรมดาเนาะค่ะ สูบแบบม้วนต่อม้วนเลยเนาะค่ะ อันว่าย่าสูบ 4 ซองได้ต่อมื้อเนาะค่ะ สามีบอกว่า 4 ซอง เพราะว่าย่าสิสูบตลอด ตลอด ม้วนต่อม้วน ม้วนต่อม้วน อัด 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 นี่พากันเว้ากับสามีกับปู่อยู่ว่า สงสัยย่าฮ้ายให้พยาบาลแหละอยู่หั่น <laughs> บ่ได้คันเขาบ่ให้สูบยาอิหยังแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะบ่ได้เว้าพื้นย่าเนาะค่ะนี่เว้าความเป็นจริง <laughs> เอาค่ะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพค่ะ